นั่นเป็นความจริงของป้าสุนะครับเชิญครับ
ค่ะดิฉันปิยวรรณ คงจันทร์เป็นเมียและแม่อีกคนที่ได้รับผลกระทบจากการดื่มเหล้าดื่ม บุหรี่ค่ะ
ครอบครัวของป้าสุนี่ทำอาชีพอะไรยังไงมาครับ
ไม่ ไม่ คือเย็บผ้าค่ะเครื่องเย็บผ้าและสามีขับรถแท็กซี่
ครับ ครับ
ค่ะ จ้างขับแท็กซี่
ครับผม
ค่ะ จากไอ้ความที่ว่าดื่มเหล้าดื่มบุหรี่แรกๆก็ดีนะคะ ครอบครัวก็ราบรื่นดีพอหลังจากที่ เริ่มดื่มเหล้าดื่มอะไรก็ครอบครัวก็เริ่มมีปัญหาใช่ไหมคะ แล้วสุดท้าย ดื่มมากๆเงินทองลูกก็เริ่มแล้วค่ะมีปัญหา มีปากมีเสียงขึ้นมามั่ง สุดท้าย ก็ต้องมา โรคภัยเบียดเบียนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
จากดื่มมากๆก็ อัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือด
ตอนนี้สามีเป็นเหมือนกับ ไม่สามารถขับรถทำงานได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะตอนนี้
ต้องอยู่บ้าน
อยู่บ้านเฉยๆก็
ร่างกายเป็นไงนะคะ
ช่วยเหลือตัวเองได้มั่งไม่ได้มั่ง
เป็นอัมพฤกษ์ไม่ถึงขั้นอัมพาต
ค่ะ
อ่า
อัมพฤกษ์ค่ะ
แล้วเป็นบรรยากาศเป็นไงบ้าง
แล้ว ลูก ก็ต้องเรียนสองคนลูกสองคนนะคะแล้วเมียก็ต้องมาลำบากเพราะใคร
อ่า อืม
สามีใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ต้องรับผิดชอบ จาก สองคนลูกสองคนต้องมารับผิดชอบสามีค่ะ
ตอนนี้หมายถึงว่าเราทำงานคนเดียวเพื่อเลี้ยงคนสามคนในครอบครัว
จ้ะและลูกก็เรียนค่ะลูกก็กำลังเรียน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เพิ่งจบปริญญาไป
เมื่อกี้พี่กันก็บอกว่า
ครับ
ฤทธิ์เยอะเป็นยังไงอะคะ
คือ <laughs> ยังไงอะขนาดมือ มีแรงข้างเดียว
เออ
แต่พอ เผลอหน่อยบางครั้งก็ดื่ม
อืม
เผลอไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้วใครไปซื้อให้อ่ะเวลาเมาครึกอยู่
เออ
ก็มีค่ะก็มีเพื่อนฝูงมั่งอะไรอย่างเงี้ย
มีตังค์สักอย่างหนึ่งเข้ามาได้
ค่ะ ค่ะ แล้วอารมณ์ก็ ไม่ธรรมดาค่ะ หลายอย่างทุบตีมั่งถ้าไม่พอใจเกิดไม่ถึงขั้นลูกเมียด่าว่าด่าทอใช่ไหมคะ ทีนี้ ความลำบากที่มันลำบากมากๆก็คือเราต้องมานั่งรับผิดชอบบ้านเช่าค่ะบ้านเช่ารักษาค่าพยาบาลค่าเทอมลูกใช่ไหมกินไปวันๆแล้วแถมยังมีหนี้สิน เพิ่ม มาเยอะค่ะ รับผิดชอบอยู่แค่แม่คนเดียวค่ะ
ตอนนี้ความรุนแรงสูงสุดที่สามีได้ปฏิบัติต่อเราคืออะไรคะที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน
ได้ไม้หน้าสามค่ะ
ยังใช้ไม้หน้าสามอยู่
ครั้งหนึ่งนะมีครั้งหนึ่งไม้หน้าสาม
อืม
แต่ บังเอิญแบบ โชคเรายังดี ใช้มือช่วยรับได้บ้างก็ยังเบาหน่อยก็เจ็บค่ะเจ็บถึงได้เหมือนกันแต่ไม่ถึงกับตาย
อืม อืม อืม
แต่ก็สู้นะคะจากคนที่ว่า ไม่เคยปากร้ายก็ปากร้ายตามคือสถานการณ์มันท้ากันนะคะ
อืม
คือลงไม้ลงมือบางครั้งอย่าเผลอนะได้มีดเฟี้ยงมีดได้แก้วเฟี้ยงแก้วค่ะ
อืม
คอยจะทำร้ายร่างกายค่ะ พอถ้าป่วยแล้วเกิดความหึงหวง
อืม
ผู้ชายอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงจะทำงานเขาไม่ได้นึกถึงว่าลำบากไหมหามาเลี้ยง ตัวเองแล้วก็ลูกอ่ะมันง่ายไหมสำหรับคนคนเดียวต้องหาเลี้ยงตั้งสี่ชีวิตใช่ไหมคะ
ครับ
หามรุ่งหามค่ำก็ไม่ได้นึกถึงเลยนะว่าจะใช้แต่อารมณ์แล้วก็ กับคนนู้นมั่งกับคนนี้มั่งเพื่อนมั่งใครมาคุยด้วยไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมคะ
เป็นปัญหาหึงหวงคล้ายๆกันกับของคุณครูเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคนนี้เขาออกจากบ้านไปไหนไม่ได้เขาก็เลยอาการอาจจะหนักกว่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็จากที่บางครั้งก็ขนาดตัวอย่างนั้นน่ะ สู้แรงเยอะเราก็ไม่กล้า มีมีดใช้มีดมีไม้ใช้ไม้นะคะ
อืม
ทีนี้กลัวสุดท้ายก็แยกที่นอน
ค่ะ
เพราะตอนแรกมีลูกสาวยังอยู่ด้วยพอลูกสาวจบม.6 ก็เลยเข้ามหาลัยทีนี้เราต้องอยู่กันสองคนคือไม่มีอะไรที่ เราต้องพึ่งพาอาศัยได้ไงคะอยู่กันสองคนเราก็อารมณ์ร้ายนะคะทีนี้ต้องมาแยกห้องกันอยู่นะ
ครับ
คือปัญหาบางทีวิ่งไล่ ขวดน้ำอัดลมวิ่งไล่นะเดินไม่ได้ลากๆยังวิ่งเดินรอบซอยอ่ะไล่ตีเมีย
นี่
ไล่เมียค่ะ
ถามนิดนึงเนาะ คนที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ก็คงอยากรู้เนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดที่ยังทำให้เราต้องอดทนอยู่กับผู้ชายคนนี้อยู่เนี่ยมันคืออะไร
คือลูกค่ะ
คือลูก
เราอนาคตของลูกเรากำลังจะไปได้ดีแล้วชีวิตมาลงแบบนี้เราต้องสู้ค่ะ
อืม
ลูกเข้ามหาลัยปีหนึ่งก็เกือบจะไปได้ดีแล้วลูกก็แบบ เรียนดี
อืม
แบบไม่เกเรเชื่อฟัง
เออไม่
แล้วก็
ค่ะแล้วตอนนี้ลูกเขาตั้งคำถามไหมคะกับการที่เห็นพ่อทำร้ายแม่ทั้งๆที่พ่ออยู่ในสภาพที่อาจจะ ไม่น่าจะมีฤทธิ์อย่างที่ปรางบอกเนาะแต่ว่ายังทำร้ายแม่อยู่เนี่ยลูกๆเขารู้สึกยังไงคะอยู่ในบรรยากาศครอบครัวแบบนี้
ค่ะ ค่ะ บางครั้งก็ ต้องพูดเสียงดัง
อืม
แล้วแม่ก็ต้องห้ามนะแม่ห้าม
อืม
แบบความอดทนน่ะลูกก็รู้สึกว่า มากแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แม่ ยอมอดทนเพื่อลูกนะคะ
ครับเห็นได้ข่าวว่าตอนที่พ่อจะทำร้าย
ค่ะ
ป้าเนาะลูกเข้าไปจะไปทำร้ายพ่อแต่ว่าป้าห้ามเพราะว่าอะไรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ร้องไห้ลูกร้องไห้ค่ะแม่ขอจับคอเสื้อแม่จะทำพูดแบบหยาบๆนะมึงจะทำแม่กูหรือแค่นั้นทำท่านะจะซัดพ่อ
ครับ
แม่ก็ต้องบอกขอนะลูกขอนะแม่คนเดียวเจ็บคนเดียวพอลูกทำไม่ได้ทำไปมันไม่ดีมันบาปก็เป็นพ่อใช่ไหมคะให้อดทนแม่ยังอดทนมาได้ป่านนี้ลูกก็ต้องอดทนเหมือนแม่ลูกก็ต้องร้องไห้
ครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับป้ามนครับว่าถ้าเราฟังความกันแต่ว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรจำเป็นต้องอดทนเพราะจริงๆแล้วการที่หย่าร้างกันไปเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งมันเป็นทัศนคติซึ่งเรื่องนี้ผมว่าพี่บุญช่วยอธิบายได้นะ พี่บุญช่วยอธิบายนิดหนึ่งนะครับว่าเราไม่ได้ส่งเสริมให้การหย่าร้างแต่ถ้าเกิดว่ามันทนไปไม่ไหวกับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องทุกข์เนี่ยการหย่าร้างเป็นทางออกที่น่าจะดีกว่าการทนนะครับ ครับ
จริงๆเนี่ยเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะพูดเอาไว้ว่า สถิติการหย่าร้างเนี่ยนะคะมันน่ายินดีกว่าที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยทนอยู่กับสามีคนนั้นนะคะแล้วก็จากการทำงานของมูลนิธิเนี่ยพบว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีผู้หญิงหลายท่านนะคะด้วยความที่ถูกสอนถูกบอกมาว่า เราโตมาแล้วเราเป็นเมียเขาแล้วเราก็ต้องมีผัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทนให้ถึงที่สุดนะคะแต่ไอ้ความทนตรงนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะมันส่งผลไปทั้งร่างกายและจิตใจนะคะผู้หญิงบางคนเนี่ยมีภาวะซึมเศร้านะคะบางคนทำร้ายคนอื่นไม่ได้ก็เลือกที่จะทำร้ายตัวเองนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยจากตัวเลขของมูลนิธิที่ทำงานเนี่ยพบว่ามีผู้หญิงส่วนหนึ่งเนี่ยตกเป็นจำเลยฆ่าสามีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าการที่ผู้หญิงต้องยอมจำนนแล้วก็ยอมทนเพื่อที่จะให้มีครอบครัวตามความเชื่อของสังคมที่บอกว่าครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะต้องพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกจริงๆเนี่ยความเชื่อแบบนี้เนี่ยมันอาจจะต้องหมดไปจากสังคมไทยแล้วหรือเปล่านะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกนะคะแต่ความเป็นพ่อความเป็นแม่นะคะเราก็ยังมีอยู่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องรักษาดำรงความเป็นผัวความเป็นเมียเอาไว้เพื่อที่จะดำรงสถาบันครอบครัวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเราก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือว่าไม่ได้เห็นด้วยว่าการหย่าร้างเป็นสิ่งที่ดีแต่เรามองว่าถ้าการหย่าร้างนั้นเนี่ยมันช่วยที่จะลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัวลดปัญหาที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเจอปัญหาที่มันเป็นทุกข์ที่มันยิ่งทุกข์มันก็ยิ่งสะสมจนไม่มีทางออกเนี่ยนะคะเราอยากจะสะท้อนให้เห็นตรงนี้มากกว่าค่ะ
จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งมันก็อาจจะลามไปถึงลูกนิดนึงเนาะจากครอบครัวนี้เราก็จะเห็นเนาะว่าลูกก็ เกือบจะหมดความอดทนขีดความอดทนของเขามันก็เริ่มจำกัดลงเนาะเช่นลุกขึ้นมาปะทะกับพ่อแทนแม่ อะไรเงี้ยนะคะขณะที่แม่ก็มีหลักยึดในชีวิตว่าอยากที่จะให้ครอบครัวเหมือนที่คุณหญิงบอกก็คือครอบครัวสมบูรณ์นะคะมีพ่อแม่ลูกซึ่งตรงนี้จริงๆในทัศนะของป้าเนาะแต่ว่าถึงที่สุดการตัดสินใจก็เป็นเรื่องของทุกๆของครอบครัวใดครอบครัวนั้นละกันแต่ว่าในทัศนะของเราที่เคยทำงานประเด็นผู้หญิงกันเนาะเราก็พบว่าผู้หญิงจำนวนหนึ่งที่ไปอยู่ในเรือนจำในฐานะที่ลุกขึ้นมาโต้กลับความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่ามันเริ่มจากจุดคิดที่ว่าจะรักษาความเป็นครอบครัวไว้ก่อนจะรักษามันไว้ให้แข็งแรงที่สุดเนาะแล้วขณะที่รักษานั้นก็ถูกกดทับถูกทำร้ายถูกคุกคามตลอดเวลาจนขีดแห่งความอดทนของเขานั้นมันก็จบลงเนาะซึ่ง จุดที่มันกักขังผู้หญิงไว้มากที่สุดเลยก็คือความคิดที่ว่าเราจะต้องเป็น สามีภรรยากันตลอดไปเนาะแม้ว่าขณะนั้นเราจะถูกทำร้ายถูกคุกคามถูก ใช้ความรุนแรงเนาะแต่เราก็ยังเลือกที่จะรักษาความเป็นสามีภรรยาเอาไว้แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ผู้หญิงเชื่อมโยงก็คือว่าเพื่อลูกใช่ไหมคะเหมือนที่แม่กำลังจะบอกว่าเพื่อลูกแต่จริงๆถ้าเรากลับไปที่ตรงจุดของเด็กๆดูว่าจริงๆเด็กๆต้องการให้แม่ถูกทำร้ายหรือต้องการให้พ่อถูกแม่ทำร้ายหรือเปล่านะคะเด็กๆคงไม่ต้องการเนาะถ้าผู้ใหญ่สองคนทำร้ายตบตีกันถึงขั้นปางตายกันในแต่ละวันแต่ละวันเว้นวรรคหนึ่งวันเว้นวรรคหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ทำกันอีกเนี่ยนะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยป้าเชื่อเนาะว่าเด็กๆก็ต้องการเพียงแค่ว่าเอ้ย ถ้าแม่ทนไม่ไหวถ้าแม่ถูกทำร้ายขนาดนี้น่าจะจบก็ได้นะแต่เด็กอาจจะขออย่างเดียวเท่านั้นที่ขอได้ก็คือขอความเป็นพ่อแม่เอาไว้ให้เขาแต่มันก็ไม่ได้ขอความเป็นสามีภรรยาของผู้หญิงผู้ชายคู่นั้นเนาะเด็กคงไม่ได้สนใจหรอกว่า เรายังทำหน้าที่ผัวเมียกันหรือเปล่าเราจะมีเพศสัมพันธ์กันหรือไม่มีเด็กคงไม่ได้ติดใจแต่เด็กคงจะติดใจอย่างเดียวเท่านั้นว่ายังเป็นพ่อแม่ให้กับเขาหรือเปล่าถ้าเรายังสามารถทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับเขาได้เนี่ยป้าเชื่อนะว่าเด็กจำนวนหนึ่งก็ยอมรับการหย่าร้างของพ่อแม่ได้ด้วยความรู้สึกที่เข้าอกเข้าใจว่าถึงที่สุดแม่ก็มาถึงจุดที่ ความตกต่ำความอดทนนั้นมันหมดลงแล้วนะคะเด็กก็จะไม่ได้เป็นผู้สร้างปัญหาแน่นอนแต่เราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนที่เราจะเดินไปถึงจุดที่เด็กลุกขึ้นมาโต้กลับแทนพ่อแม่ล่ะใช่ไหมคะซึ่งเราก็เคยมีกรณีตัวอย่างเนาะที่เด็กลุกขึ้นมาทำร้ายพ่อถึงที่สุดเด็กก็ต้องถูกจับกุมคุมขังไปทั้งที่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่ทั้งหมดนี้เราก็เชื่อว่า ผู้หญิงที่เกิดในสังคมไทยเนี่ยนะเวลาเราจะกลายมาเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่อยู่ๆเราเป็นมาแต่เกิดไงเขาเมื่อกี้คุณหญิงก็พูดไปหน่อยนึงแล้วมันเหมือนกับมีกรอบของการอบรมสั่งสอนวัฒนธรรมบางอย่างเนี่ยที่บ่มพวกเรามาจนกระทั่งวันหนึ่งเราก็มาเป็นตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งที่จะรักษาครอบครัวไว้ครึ่งชีวิตโดยที่จะทำให้ลูกนั้นมีพ่อมีแม่ครบเท่ากับครอบครัวอื่นๆเนาะค่ะ
ก็เชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วอาจจะพบทางออกนะกลับไปเลิกหมดเลยทีนี้ <laughs> ต้องลดความรุนแรงใช่ไหมครับ
ไม่แต่จริงๆเดี๋ยวก่อนอาจารย์เดี๋ยวเราต้องความเข้าใจก่อนว่าเราจะต้องไม่มองการหย่าร้างเป็นความหายนะไง
เออครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดด้วยนะว่าการหย่าร้างอาจจะไม่ใช่หายนะของสังคมแต่การหย่าร้างอาจจะเป็นทางรอดของคนคนหนึ่งจากความรุนแรงในครอบครัวก็ได้งั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนนิยามเหมือนกัน
ครับ ครับซึ่งถือว่าโดยส่วนตัวสตางค์เองก็เป็นข้อมูลใหม่ว่าจริงๆแล้วลูกเนี่ยคิดต่างกับพ่อแม่แม่เนี่ยอดทนเพราะว่าอยากให้ลูกมีพ่อใช่ไหมครับแต่ทัศนคติของเด็กต้องการมีพ่อไม่ได้หมายความว่าพ่อกับแม่จะต้องเป็นผัวเมียกันคือหย่าร้างกันก็ได้แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ยังคงอยู่
เนาะ
มันก็ทำให้ผู้หญิงบางคนที่อดทนอยู่ฉันไม่โง่ตั้งนานนะอะไรเงี้ยนะทนอยู่ได้อะไรเงี้ยเด็กเขาคิดอย่างนึงเราคิดอย่างนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าได้ข้อมูลของป้ามนของพี่จุ๋มไปเนี่ยไม่แน่นะบางคนอาจจะ พบความสว่างแต่เราไม่แนะนำนะครับ
ไม่จริงๆเราอาจจะต้องบอกกับคนที่เก็บสถิติแล้วก็เอาอธิบายตัวเลขพวกนี้ให้ชัดเนาะว่าอย่าไปตีความว่าการหย่าร้างของคนในสังคมไทยนั้นเป็นการทำให้สังคมไทยนั้นมาถึงหายนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วคนจำนวนหนึ่งก็จะเป็นไปตามเส้นที่รัฐขีดหรือว่านักวิชาการขีดเอาไว้ก็เลยพยายามดำรงความเป็นครอบครัวน่าดูเลยทั้งๆที่แต่ละวันแต่ละคืนก็ถูกตบตีถูกทำร้ายถูกข่มขืนใช่ไหมคะเพื่อไปรักษาไอ้ภาพตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ซึ่งเราก็ต้องคลี่คลายแต่ขณะที่คลี่คลายเราก็ต้องอธิบายกับสังคมด้วยเนาะว่าสังคมไม่ได้ล่มสลายเพราะการหย่าร้างนะคะแต่สังคมอาจจะรักษาชีวิตแต่การหย่าร้างอาจจะรักษาชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ก็ได้ใช่ไหมคะต้องมีคำอธิบายเหล่านี้มาแทรกแซงตลอดเวลา
ผมไม่แน่ใจว่าป้าจุ๋มเริ่มเห็นทางสว่างแล้วเห็นยิ้ม นะครับแต่ว่าถ้าป้าผ่านวิกฤตมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นนะครับนั่นคือทางออกสำหรับกระบวนการที่ป้ามันแก้ปัญหาได้จริงแต่ว่าป้าใช้อะไรในการที่แก้ปัญหาที่บอกว่าอยู่เพื่อลูกทำเพื่อลูกแต่ว่าในความคิดของคนที่เป็นเมียเนาะ มันบอกสอนตัวเองไงครับคุณป้าครับ
คือแบบ สู้และอดทนนะคะว่าลูก ความหวังของแม่ก็คือลูกจบเรียนจบเมื่อไหร่ก็จะมาช่วยความคิดของแม่ได้มากอะไรเงี้ยช่วยเหลือแม่ได้มากก็เบาบางได้
แล้วอย่างทุกวันนี้ความรู้สึกที่มีต่อสามีนะครับ ความรู้สึกที่แท้จริงแล้วเนี่ยคุณ รู้สึก
ก็เหมือนคนละคนนะไม่เหมือนสามีภรรยาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เลี้ยงดูกัน
จะเรียกว่าแบบมันไม่มีใจในการที่จะคิดถึงว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ว่าได้ไหม
ไม่มีตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่เริ่มที่ว่าเขา ตบตีเราอ่ะ
ครับ
เราโตมาแล้วอ่ะ
แสดงว่าวันนี้ที่ยังคงดูแลปรนนิบัติอยู่เนี่ยเพราะว่าก็สงสาร
ความสงสาร
ครับ
ก็คิดว่าพูดกับแม่ว่าหมาตัวเดียวคนก็ยังเลี้ยงใช่ไหม
หมาตัวเดียวคนก็ยังเลี้ยงครับนี่ผัวคนเดียวก็จะเลว
ค่ะ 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 นี่แหละคือ
ครับทำไมให้ข้าวมันไม่ได้เนาะให้ข้าวเสร็จแล้วยังมีลิ้นบินค้อน
ค่ะเรา
ไม่
กิน
แต่หมาตัวเดียวมันไม่กัดเราไง
ครับ หมากับผัวเนี่ยมันต่างกันข้อเดียวครับคือซื่อสัตย์
ใช่
ค่ะ
แต่หมามันไม่กัดไงเรื่องของเรื่องเนี่ย
นะโอเค
ตอนนี้แต่หมามันกัดเราตอนที่เราเลี้ยงมันเราก็เอาไปปล่อยเหมือนกันนะ
ถ้าเรามีผู้ชายที่ไม่ดีเราก็คิดว่าหมาตัวเดียวเราเลี้ยงได้เนาะ โอเคเราก็
เดี๋ยวมันมีประเด็นอยู่นิดนึงอ่ะที่บอกว่าแล้วตอนนี้ลูกเป็นยังไงนะคะ
ที่ลูก นะ
ลูกเนี่ยเวลาหนึ่งเราเห็นอันหนึ่งก็คือการลุกขึ้นมาเหมือนพยายามปกป้องแม่เนาะ
ค่ะ
และอาการแบบนี้ของเขาเนี่ยแม่คิดยังไงคะ
ก็สงสารค่ะสงสาร
สงสารลูก เออ
คือไม่อยากให้ลูกทำอะไรแบบขีดค่าลงไปให้มันมากกว่านี้
เออ เออเนาะ
ยังมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยลูกชายค่ะพรุ่งนี้แม่กับพ่อจะเลิกกัน
อืม
ใช่ไหมความที่ว่าเขาอดทนไม่ได้เห็นแม่อยู่ในสภาพอย่างนั้น
เออ
แม่ก็ไม่รู้ก็ไปกันเขาก็บอกตกลงไปที่เขตบางกอกน้อย
อ๋อ
พอเราเดินไปจะมีใบสมรสใบเดียวค่ะเขาต้องมีให้มีสองใบใช่ไหมคะอันนี้ว่าต้องมีพยานไปด้วยอันนี้ลูกก็บอกว่าผมจะเป็นพยานเขาบอกไม่ได้พ่อกับแม่เลิกกันลูกจะเป็นพยานไม่ได้กลับไปก่อนไปหาพยานแล้วก็หาใบสมรสมาให้เขาสองใบ
อืม
ก็ต้องกลับมาบ้าน <laughs> เขาทางนั้นก็ไม่ได้ไปอีกเลยค่ะ
เหรอ มีด้วยเหรอแบบนี้
มันมีปัญหาหลายอย่าง
มีอ๋อเหรอ
ค่ะลูกชาย ถ้าลูกชายได้พาแม่กับพ่อไปสามคน
อ๋อเหรอ
ตัวเขาเองนะอยากจะเลิกมากใช่ไหมไปถึงก่อนในขนาดขาเจ็บๆอะเขาไปถึงไปนั่งรอที่เขตที่อำเภอค่ะ
สงสัยมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลต้องทำหน้าที่มากกว่าเดิมแล้วล่ะค่ะ นะคะ เนาะ
แต่ว่าเราเริ่มได้ยินเสียงครับป้ามนครับว่าที่ทำอยู่ก็เพื่อหวังว่าอนาคตลูกจะมาช่วยคลี่คลายปัญหา
อืม
แสดงว่า สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันยังมีความหวัง
อืม
ถึงยังสู้กับชีวิตอยู่ได้
แต่อย่างที่จริงแล้วบอกว่าถ้าเลิกกันแล้วตอนนี้เราก็เลิกได้ใช่ไหมบางครั้งมันเป็นการปัญหาความคิดมันมีหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงอะไรได้
ครับ
อืม
แต่เขาไม่มีที่จะไปค่ะในเมื่อเขาไม่มีที่ไปแล้วเขาอยู่ในสภาพนี้แล้ว
อ่า
ขณะว่าไม่มีที่ไปแต่ความ นิสัยอะนะคะ
ครับ
ก็ยังเดิมๆอยู่แต่นี่จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะใช่ไหมก็เราก็เลยต้องรับสภาพอยู่อย่างเงี้ยคือถ้าเราไปอะได้
ครับ ครับ
ถ้าเราไปก็คือปัญหาเราเยอะที่อยู่อะไรใช่ไหมคะ
ครับ
เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง
อันนี้ต้อง
การงานที่เราทำอยู่ลูกเรามันก็ต้องมา เสียจังหวะต้องเรียนต้องอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยมีเงินมีทอง
ค่ะ
ครับ
หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
ถามนิดนึงว่าตอนนี้สามีเกื้อหนุนอะไรในเรื่องการเงินบ้างไหมคะหรือว่าเป็นเราฝ่ายเดียว
เราฝ่ายเดียว
เราฝ่ายเดียว
เราของเรากินอย่างเดียวแล้วก็ใช้อะไรอย่าง
เออ เก่งจังเลยเนาะ <laughs> ผู้หญิงก็อดทนจริงๆเดี๋ยวอาจจะต้องมีการคุยกันนอกรอบอีกเพิ่ม
ครับ
อดทนมากค่ะไม่เคยเห็นแบบนี้แล้วมาเจอถ้าใครไม่เจอก็จะไม่รู้ค่ะไอ้คำว่าคือน้ำไม่ลงอ่ะโดนแล้วค่ะ
เติม ค่ะ เออ
อืม
ความเครียดความเหนื่อยมาถึงบ้านมาเจอสภาพอะไรก็แล้วแต่
ขนาดน้ำนะครับ
ค่ะ
อืม
เคยได้ยินไหมว่าคำว่าคืนน้ำไม่ลงเจอแล้วค่ะ มาเหนื่อยๆ4 ทุ่ม เช้ายังไม่ได้ ขายของหน้าบ้านบ่ายตกบ่าย ขนเสื้อผ้าเด็กไปขายตามตลาดนัดใช่ไหมกว่าจะเก็บเสร็จกลับมาบางที่ก็ไกลหน่อยมาถึง 2-3 ทุ่มกลับมาถึงสภาพอะไรมาเจอสภาพสามีที่เรี่ยราดเต็มบ้านโอ้โหปวดหัว เหนื่อยไหมขนของเข้าในซอยไม่ใช่ว่ารถเข็นได้นะคะต้องเข็นต้องสองเที่ยวสามเที่ยว มาเจอสภาพสามีที่เรี่ยราดแล้วเต็ม
เขาควบคุมการขับถ่ายเองไม่ได้หรือเขาตั้งใจจะ
บางครั้ง
กลั่นแกล้งเรา
มันเหมือนเราไปนานๆน่ะ
เออ
เราไม่ได้กลับมาเขาอยู่บ้านคนเดียวบางครั้งเหมือนเขาแกล้งอ่ะ
อืม
เพราะว่าไม่แกล้งบางครั้งเขาก็ทำภารกิจในบ้านอย่างดีเรียบร้อย
อืม
บางทีใช้ความไม่ดีคือจะแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเปิดบ้านเปิดร้านที่ก๊อกก็จะไปเดินเปิดทิ้งเรี่ยราดโอ้โห บางทีไฟมีกี่หลอดกี่หลอดไปเปิดทิ้งดูไม่มีใครอยู่
อืม
คงจะโกรธหรือเคืองว่าไปอะไรดึกๆความหึงหวงเขาก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะใช่ไหม
อืม
นะแต่ถ้าพอพูดขึ้นมาไม่ได้เข้ามาถึงบ้านความเหนื่อยนะทำไมทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่พูดเลยแต่แรกถ้าพูดนี่มีโมโห ทำไมจะมาพูดทำไมก็ทำแบบมีเรื่องอะไรนี้เราก็ต้องถอยก่อน
อืม
สิ่งที่ถ้าเราต้านก็มีปัญหาใช่ไหม
อืม
บางทีโอ้โหกุมขมับไปกลืนน้ำกลืนไม่ลงกลืนไม่ลงความเหนื่อยนะคะตื่นแต่เช้า เช้าตี 2นี่ออกไปตลาดแล้ว
อืม
เป็นบางช่วง ถ้าขายผ้าก็ต้องไปตลาดผ้า
ครับ ขอบคุณป้าตู่มากเลยแต่ว่าผมได้เห็นอันนี้อาจจะ
ค่ะ
ขำๆกันนะครับเพราะว่าเห็นคุณป้าสองคนเนี่ย มีคุณธรรมต่อให้สามีกระทำยังไงเนี่ยสุดท้ายปลายทางก็ยังไม่ทิ้งอ่ะเพราะฉะนั้นผู้ชายจงจำไว้ว่าจงเลือกผู้หญิงที่มีคุณธรรม คืออย่างน้อยสมมุตินะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณอาจจะเคยพลั้งพลาดหรือกระทำอะไรต่างๆแต่เราเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าอย่างสามีของป้าตู่เนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้คุณป้าเนี่ยจะเลิกก็ได้
อืม
ไปแต่งงานใหม่ก็ได้ไปหาสมโทษนะครับไปหา สามีที่จะคอยดูแลครอบครัวก็ได้ไม่ต้องมาทนทุกข์อย่างนี้ก็ได้แต่เพราะคุณป้าเนี่ยมีคุณธรรมสงสารเมตตาแล้วก็มองในส่วนดีๆ
ได้ บางทีก็ได้ปรึกษาเพื่อนบ้านมั่งอย่าง ประธานบ้านใกล้ๆข้างเคียงเขาจะบอกว่าจะแก้ไขยังไงมีอยู่ครั้งเขาบอกว่าเอาไปส่งคืนญาติพ่อแม่เขาใช่ไหมก็เอาไปปรากฏว่าเขาไม่รับเลยเขาส่งกลับใช่ไหมคะ
ขนาดญาติพี่น้องยังไม่รับเลย
ขนาดเพื่อนฝูงเห็นสภาพ
ยกเป็นสมบัติเมียไปแล้ว ครับ
เพื่อนฝูงเขานึกเห็นสภาพเขาสงสารเขาบอกว่าสิ่งไหนก็ไม่ได้แล้วพาไปเที่ยวที่ทะเลพาล่องเรือไปแล้ว
ครับ
ผลักลงน้ำแล้วกลับมา เขาแนะนำนะเรา
เออ
ก็ว่าเขาไม่มีทางที่จะแนะนำมาแล้วอะไรก็แล้วดีก็แล้วอะไรก็แล้วใช่ไหมทีนี้เขาก็มีแนะนำว่าให้คิดว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม
ครับ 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 ครับ
โรคกรรมเราก็คือแบบถ้าเราคิดตรงนี้ได้เราก็อุ่นใจไม่จะไป
ค่ะ
ครับ
คิดแบบต้านต้านต้านยิ่งแบบอยู่ไม่ได้เราเองเครียดอ่ะถึงที่ว่าบางแรกๆอะนะ ค่าเทอมลูกค่าอะไรมันมาไปสุดมันรุมเร้ามีหนี้สินขึ้นมาหลักแสนน่ะจะเป็นล้านน่ะขึ้นมา ทีนี้กดยังไงก็ไม่ได้ถึงที่จะฆ่าตัวตายนะยังมีเพื่อนมาแนะนำ
อย่าเพิ่ง จริงๆพวกเรานั่งฟังกันอยู่ตรงนี้เนาะก่อนที่ 3-4 คนจะขึ้นมานั่งตรงนี้เนี่ยทุกคนนะคะมีเจตนาอยู่อย่างหนึ่งคล้ายกันแม้แต่เด็กน้อยที่นั่งอยู่ข้างป้านะเจตนาเดียวก็คือว่าเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของเขาถ้ามันจะมีจุดอ่อนอะไรบ้างมันต้องเป็นบทเรียนให้กับชีวิตอื่นนะคะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสียสละของทั้ง3ท่านเนาะที่จะมาลุกขึ้นมาเปิดแผลของตัวเองซึ่ง บทเรียนนี้ก็สำคัญเนาะอย่างเช่นพอเราฟังคุณป้าของเด็กๆหรือคุณป้าของพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้พูดเราจะเห็นนะว่าบางทีผู้หญิงเนี่ยก็กรอบการสอนลูกเพื่อให้เติบโตมาเป็นผู้หญิงที่ดีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทบทวนเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าการที่เรายอมรับสภาพแบบนี้จนเกินไปก็ไม่ได้ให้บทเรียนกับผู้ชายเหมือนกันใช่ไหมคะทั้งที่อยู่ในสภาพที่ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วแต่ก็ยังคุกคามอยู่ตลอดเวลาซึ่งทั้งหมดนั้นมันก็สะท้อนเหมือนกันว่าบังเอิญเขาก็มาจับคู่กับผู้หญิงซึ่งถูกบ่มให้เห็นว่า เมียที่ดีต้องเป็นเช่นนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆมันคงมีชุดความคิดอีกหลายชุดที่เราอาจจะต้องเอามาดูกันเนาะเพื่อเป็นบทเรียนจากประสบการณ์ที่ ผู้เสียสละได้นำมาเล่าให้เราฟังใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะมา
ครับ
ค่ะ